สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องสาวโบสายลุยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ดจ้ะเฮามามีสัญญากันนะคะว่าสิมาเฮ็ด Q and A นะคะครั้งแรกของสาวโบสายลุยเนาะจ้ะเนาะ กะมื้อนี้มาในธีมแบบ เว้าอีสานจ้ะ กะสิปนไทยแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แบบย้านคน แบบแบบบางที เอฟ ซี เพิ่นฟังอีสานบ่รู้ก็มีเนาะจ้ะมีบ่ฮึ <laughs> ก็ย้านเพิ่นฟังบ่รู้เนาะจ้ะเนาะก็สิมีควบ นะคะก่อนอื่นโบกะขอแนะนำตัวก่อนเนาะจ้ะเนาะโบนะคะ ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ ชื่อจริงนางสาวทับทิมกองสุขนะคะ เราสิมาก่อนอื่นนะคะกะ ก่อนสิจะไปฟัง Q and A และก็คำถามของ เอฟ ซี ที่ถามกันเข้ามาเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะจ้ะเนาะกดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะ เพื่อสาวโบมีคลิปหยัง เอฟ ซี ก็สิได้เบิ่งแบบว่ามันก็สิเด้งขึ้นเนาะจ้ะเนาะมันก็สิได้ ตึ้งได้เบิ่งไวสินะได้เบิ่งก่อนหมู่จั่งซี้นะจ้ะ ก็มา Q and A คำถามแรกนะคะ เจ๊โบ พี่เป็นคนจังหวัดอะไรเพิ่นว่าอายุจักปี มีลูกจักคนเพิ่นว่า โบนะคะเป็นคนจังหวัดอุบลค่ะ เป็นคนจังหวัดอุบลนะคะตำบลโขงเจียมอำเภอโขงเจียมจ้ะ โบอายุยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้าจ้ะ แล้วก็โบมีลูกจักคนโบมีลูกสองคนนะคะ ลูกผู้แรกชื่อน้องโยเกิร์ตจ้ะอายุหกขวบนะคะและลูกผู้ที่สองผู้หญิงคือกันค่ะ ชื่อน้องอัลฟางนะคะอายุสองขวบเป๊ะมื้อนี้เลยค่ะ ก็คือวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะสองขวบนางสองขวบแล้ว เจ๊โบน้ำหนักเท่าไหร่เพิ่นว่า ตอนนี้นะคะ น้ำหนักแปดสิบห้ากิโลจ้ะ ผู้นักคนก็ถามว่าเจ้าถึงร้อยไปน้ำหนักว่าซั่น บ่ทันถึงเด้อจ้ะ เอฟ ซี เด้อบ่ทันถึง ก็สิบ่ให้มันถึงร้อยแล้ววะเนาะส่ำนี้ก็พอแล้ว <laughs> มีคำถามต่อนะคะ สงสัยเจ๊โบจะรักว่าที่น้องเขยคนนี้มากนะครับว่าซั่น <coughs> เว้าเรื่องฮักมันก็ฮักแหละเนาะพี่น้องไผสิบ่ฮัก รูปก็หล่อ ขยันก็ขยัน รู้จักทำมาหากินเนาะจ้ะอายุสิบห้าปีหาไสได้จ้ะว่าพี่น้อง แม่นบ่จ้ะ หายากคนซุมื้อนี้น่ะ เด็กอายุสิบห้ามีสิบห้าปีมีที่ไหน รู้จักทำมาหากิน รู้จักเขาเรียกอะไร อดออมอดทนขยันหมั่นเพียรคือมีครบเป๊ะ นางสิบ่กินนางบ่เคยเห็นนางกินเหล้ากินเบียร์เดะโบน่ะไม่เคยเห็นบ่กินบ่เที่ยวบ่ดูดบุหรี่โอ๊ยสิหาไสได้พี่น้องหายากจ้ะโบคิดยังไงกับน้องน้องเขยคนนี้บ้างว่าซั่นก็คือจั่งใดล่ะก็รักเขาอะเอ็นดูเขาอะมันก็เลยแบบจักสิให้บอกแนวใดก็แนวใดที่บกพร่องเราก็สอนจะสอนสอนบอกกันแล้วก็คอยแนะนำน้องนะคะน้องน้องพี่นนท์นิสัยดีไหมเพิ่นว่า เอฟ ซี ว่านิสัยดีค่ะนางเป็นคนนิสัยดีนิสัยคล้ายๆกับแฟนหนูเลยกับพี่นกอะเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันจริงๆค่ะแล้วก็โบไม่เคยไม่ค่อยเห็นผู้ชายอายุสิบห้าปีที่แบบรู้จักทำมาหากินแนวนี้บ่เคยเห็นนะคะน้อยไปหาโลดจากพลิกแผ่นดินหาโลดประเทศไทยนี่มีพอสิบคนบ่บุแม่นบ่จ้ะ <laughs> โบว่ามันบ่พอสิบคนเดะ <laughs> แล้วก็มีคำถามนะคะมาอีกนะคะว่ารู้จักกับแฟนที่ไหนว่าซั้นเดะรู้จักกับแฟนที่ใดรู้จักกันรู้จักกันทางโทรศัพท์พี่น้อง <laughs> สิเต้าสิเต้าสิเต้าเรื่องก่อนเนาะว่าโบกับพี่นกนี่บ่ได้จีบกันเองเด้พี่น้องมีแม่ซื่อพ่อซื่อตั่วเออไผสิมาให้โบหาผู้บ่าวหาแฟนให้เด้อย่าเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เด้ออย่าสิว่าเด้อโบก็บ่ได้หาเองดอกจ้าผู้บ่าวนี่น่ะ <laughs> มีแม่ซื่อพ่อซื่อตั่วเพิ่นหาให้โบถึงได้เพิ่นเจอกันครั้งแรกที่ไหนเพิ่นว่าเจอกันครั้งแรกอยู่โคราชจ้ะอยู่โคราชเนาะจ้ะเนาะโบก็ไปเฮ็ดงานอยู่โคราชหลายปีแล้วล่ะตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีแต่งงานก็ยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองเนาะจ้ะเนาะก็จั่งซี้ได้มาอยู่สุรินทร์เนาะจ้ะแต่สมัยก่อนเนาะมันบ่ได้มีโทรหาเห็นหน้ากันเดะก็มีเอื้อยเพิ่นติดต่อให้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่โคราชคือกันก็ลูกพี่ลูกน้องอันลูกน้องลูกพี่ลูกน้องทางเพิ่นนี่ล่ะเรือนตรงข้ามกันหมู่เนี่ยเพิ่นติดต่อให้ก็เลยได้คันซั้นก็โอ๊ยบ่ทันได้ได้ผัวดอกพี่น้องเอ้ยก็ปานนี้ <laughs> หาเองบ่เป็นตั่ว <laughs> บัดนี้จั่งจั่งว่าอั่นผู้ใดสิให้หาแฟนนั่นบ่อย่าเด็ดขาดเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกว่าจ้ะที่พ้อกันนี่ อันแฟนของพี่ผู้นี้เพิ่นก็พาไปตั่ว พาไปโคราชเนาะจ้ะ พาไปโคราช เห็นหน้ากันก็เขินแล้วเนาะพี่น้อง ไผสิบ่เขิน <laughs> เห็นหน้าผู้บ่าวเนาะ โอ๊ย พ้อกันก็จั่งใดล่ะ <laughs> พ้อกันก็ยกมือไหว้เดะ โบนั่น ยกมือไหว้ผู้บ่าว ยกมือไหว้หลายปีอยู่ พักหลังมานี่บ่ค่อยยกมือไหว้ตั่ว <laughs> อยู่แต่งกันมาอยู่กินกันมาก็เจ็ดปีแล้วจ้ะกับพี่โน่ ก็เว้าพื้นผัวแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ก็นางก็เป็นคนนิสัยดีจ้ะ อดออม ขยัน หมั่นเพียร ขยันทำมาหากินนะคะ นางสิบ่ค่อยเว้าดอก คันเราบ่ถาม ถามนางเทื่อนางก็บ่ค่อยตอบ นางเป็นคนบ่ปาก แต่ส่วนโบนี่เป็นคนปากเนาะจ้ะ เพิ่นก็ มันก็เลยอยู่นำกันนี่ ผู้หนึ่งเว้าผู้หนึ่งฟังจั่งซี้ แม่นบ่จ้ะ ก็คำถาม Q and A เราก็หมดแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง บ่มีแล้ว หมดแล้ว มี เอฟ ซี ถามมาบ่หลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ถาม Q and A เข้ามาที่อยากรู้เกี่ยวกับโบนะจ๊ะ และก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยเป็นกำลังใจ คอยติดตาม คอย เอ่อ จั่งใดล่ะ เบิ่ง เบิ่งกันมาแต่โดนว่าซั้นซะ ก็ถ้าบ่มี เอฟ ซี โบก็บ่มีมื้อนี้คือกันจ้ะ ก็จั่งใดก็ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้า เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ ถ้า เอฟ ซี คนใดสิให้โบเฮ็ดคลิปหยัง หรือว่าจั่งแบบมีคำติเตียนในเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ ก็เม้นเข้ามาได้นะคะ พูดคุยกันได้ ทุกคอมเมนต์ที่โบกดหัวใจให้นะคะ โบอ่านนะคะ อ่านทุกคนเลยจ้ะ โบแบบ คือจั่งเราเป็นพี่น้องกันนี่ตั่วพี่น้อง ได้ ได้ ได้มาคุยกัน ได้รู้จักกันจั่งซี้นะจ้ะ จั่งใดก็ขอบคุณกันหลายหลายเด้อจ้ะ ที่ ที่คอยเป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะ ส่วนมื้อนี้จ้ะ มันก็เวลามันก็ล่วงมาโดนแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวโบขอไปเบิ่งลูกก่อนนะคะ นางก็นอนแล้วล่ะ แต่ว่านางบ่ค่อยสำบายจ้ะ แต่ว่าโบขอไปเบิ่งลูกก่อนเนาะจ้ะเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะ สาวโบสายลุย แล้วก็ทางเพจนะคะ สาวโบสายลุยเช่นกันค่ะ ส่วน Facebook นะคะ ก็โบโบเว้ยเฮ้ยนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ จบเราขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณค่ะ บาย